สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดีอยากขายนะครับสำหรับคลิปนี้เรามี สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดีอยากขายนะครับสำหรับคลิปนี้เรามีรถหรูแบรนด์ดังนะครับ ระดับผู้บริหารนะมานำเสนออีกคันหนึ่งนะครับ สำหรับรถคันนี้ครับบอกเลยว่าเป็นรถมือเดียว 1,000,000%นะครับกุญแจครบนะครับรถคันนี้ใครสนใจนะครับ ก่อนออกรถเราไปศูนย์เบนซ์ไปเช็คสภาพก่อนออกได้นะว่าตรงตาม ที่เราแจ้งไว้หรือเปล่านะรถคันนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับสำหรับรถที่อยู่ตรงหน้าผมตอนนี้นะครับคือเจ้า Mercedes-Benz ตัว E นะครับ e220d นะครับตัวนี้ e220d Exclusive นะครับโฉม W213 ปี 2016 นะครับรถคันนี้ปี 16.18 นะครับสีขาวนะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2,000 เกียร์ออโต้นะครับรถคันนี้ไมล์เดียวไมล์แท้นะครับ 106,000 โลนะ โอเคนี่คือสภาพรถเขาด้านหน้านะครับด้านหน้ารถคันนี้ครับก็เริ่มจากฝากระโปรงครับรถคันนี้ฝากระโปรงก็มีลวดลายมีสันขอบบริเวณฝากระโปรงเนาะ โอบเข้ามานะทำให้รู้สึกว่ารถคันนี้ด้านหน้าฝากระโปรงดูมีมิตินะครับแล้วอีกเรื่องหนึ่งคือรถคันนี้ ไฟครับรถคันนี้ตัว E เนาะก็จะมี daytime นะครับ2เส้นนะครับ แยกให้ชัดนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยดูพวก Mercedes-Benz นะครับตัว E เนี่ยจะมี daytime 2 เส้นนะครับในบริเวณโคมไฟนะครับ แล้วก็ในส่วนของกระจังหน้าชัดเจนครับรถคันนี้กระจังหน้าขนาดใหญ่เป็นกระจังหน้าทรง Mercedes-Benz นะครับเห็นก็รู้แล้วนะว่าเป็น Benz นะครับบริเวณกระจังหน้ามีกล้องมองด้านหน้าให้มานะครับและกระจังหน้ารถคันนี้มี Parking Sensor ให้ทั้งหมด 6 จุดนะครับ บริเวณชายขอบด้านล่างของรถครับมีชายขอบมีลิ้นตัดเป็นลายอลูมิเนียมทำให้ แมทกับสีขาวในลักษณะในความหรูหรานะครับในความหรูหรานะ ความปลอดภัยรถคันนี้ด้านหน้าเห็นได้ชัดมี parking sensor 6 จุดมีกล้องมองด้านหน้ารถคันนี้เป็นกล้อง 360 องศานะครับนี่คือบริเวณด้านหน้าของรถคันนี้นะครับเดี๋ยวมาดูด้านข้างของรถคันนี้กันนิดนึงนะครับด้านข้างของรถคันนี้ครับแม็กเดิมตรงรุ่นนะครับแม็กเดิมตรงรุ่นนะและที่สำคัญนะครับรถคันนี้ระบบเบรกหน้าเบรกหลังนะครับเป็น ดิสเบรกให้มาเลยนะเป็นดิสเบรกให้มานะครับ สวยครับ สีรถคันนี้รอบคันสีขาวสวยรอบคัน บริเวณกระจกมองข้างนะครับ กระจกมองข้างเป็นกระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับ แล้วก็มีไฟเลี้ยวบริเวณกระจกมองข้างพับมานะครับ มีกล้องบริเวณกระจกมองข้างให้มานะครับ แล้วก็รถคันนี้เป็นกุญแจรีโมทนะครับ ที่จับประตูเป็นแบบ ที่จับประตูแบบ keyless นะครับ ไฟท้ายครับ เป็นไฟท้ายแบบชิ้นเดียวนะครับ เป็นแบบชิ้นเดียวนะ เป็นไฟแบบ LED นะครับ แล้วก็ บริเวณด้านบนฝากระโปรงรถคันนี้ครับ ก็จะมี โลโก้เบนซ์นะ แล้วก็มีสติ๊กเกอร์ e220d นะครับ บริเวณเหนือป้ายทะเบียนรถคันนี้มีขอบสแตนเลสยาวออกมานะ เป็นขอบสแตนเลสนะครับทำให้ตัด ดู หรูหรานะครับ มีกล้องมองหลังให้มานะครับ รถคันนี้ปี 16 วิ่งมา 106,000 โลมือเดียวนะครับ บริเวณด้านล่างของรถคันนี้ครับ มี parking sensor ให้มาทั้งหมด 6 จุดนะครับ 6 จุดด้านล่างมีท่อไอเสียนะครับ เป็นท่อไอเสียครอบโครเมียมซ้ายและขวานะครับ ด้านล่างลิ้นของเขานะครับ เป็นแบบ พลาสติกสีดำนะ แล้วก็มีโครเมียมครอบทับนะครับ ทำให้รถคันนี้ ตัดกันกับโครเมียมสีดำตัดกับโครเมียมก็ดูสปอร์ตไปเนาะ นี่คือสภาพด้านนอกของเจ้ารถคันนี้นะครับ ด้านในของรถคันนี้ครับ เข้าไป mood and tone รถคันนี้นะครับ ตกแต่งด้วยลายไม้นะครับ เป็นการตกแต่งด้วยลายไม้บริเวณหน้าคอนโซลนะครับ และบริเวณที่เป็นแผงประตูเนาะ รถคันนี้ให้ความอารมณ์ของความเป็น จะบอกว่าเป็นผู้ใหญ่หน่อยนะครับ เป็นอารมณ์แบบผู้ใหญ่นิดนึงนะครับ แล้วก็หน้าจอตรงกลางมีหน้าจอ display นะครับ เป็นหน้าจอ display เนาะ แล้วก็มี touchpad นะครับ ตรงกลางเนาะ เอาไว้ใช้งานคู่กับจอ display นะครับ ตรงกลางรถคันนี้คอนโซลมีนาฬิกาแบบอนาล็อกนะครับ ซึ่งเป็น signature ของเบนซ์เขานะครับ ในส่วนของตรงกลางของรถคันนี้ที่เป็น dashboard ก็ทำงานในส่วนของระบบแอร์นะครับ ระบบแอร์ ระบบ Navi Radio Media ต่างๆนะครับ ช่องแอร์รถคันนี้มีช่องแอร์ด้านหน้าทั้งหมด 6 ช่องนะครับ แล้วก็มีช่องแอร์ด้านหลังให้มานะครับ ระบบรถคันนี้ Memory Seat ทั้งเบาะหน้าและเบาะหลังนะครับ แล้วก็มีปุ่มควบคุมในส่วนของเบาะ แน่นอนเป็น signature เลยเป็นรูปเบาะเลยนะครับ ในส่วนของบันไดรถคันนี้มีบันไดนะครับสแตนเลสนะครับ แล้วก็มี แบรนด์ Mercedes-Benz นะครับ เป็น plate แบบไฟเนาะ เป็นไฟสะท้อนขึ้นมา ระบบ ABS Airbag มีให้มาครบนะครับ สวยครับรถคันนี้ รถคันนี้มีม่านให้มานะครับ บริเวณประตูด้านหลังนะครับ ด้านหลังทั้งสองเนาะ แล้วก็ด้านหลังสุดนะครับ ในส่วนของรถคันนี้กระจกเดิมๆนะครับ จาก Mercedes-Benz นะครับ ไม่มีอุบัติเหตุหนักอะไรมาทั้งสิ้น สามารถที่จะ ไปเช็คศูนย์เบนซ์ก่อนออกได้นะครับ ว่ารถคันนี้อยู่ในสภาพพร้อมใช้ขนาดไหนเนาะรถคันนี้ผู้ขายนะครับ แจ้งขายรถคันนี้นะครับในราคาเพียง 1,890,000 บาทเท่านั้นนะครับ ประกันไม่รับประกันไม่มีชนหนัก ไม่พลิกคว่ำไม่น้ำท่วมลงในสัญญาให้เลยนะ หาก มีปัญหาเรายินดีรับซื้อคืนให้เนาะ โอเคครับ รถคันนี้เราแจ้งภาพรวมไปแล้วนะครับ เบาะรถคันนี้เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะครับ ทั้งตอนหน้าและตอนหลังสภาพเบาะอยู่ในสภาพสวยครับ เรายังหุ้มพลาสติกให้อยู่นะ พวงมาลัยเป็นแบบ พวงมาลัยแบบ multifunction นะครับ เป็นพวงมาลัยหนังเป็นเกียร์คอนะครับ รถคันนี้วิ่งมา160,000นะครับ สวยครับ ใครมองหารถหรูนะครับ รถหรูสมรรถนะดีนะครับ รวมถึง ราคาดีนะครับ มองคันนี้ไว้ ใครชอบสีขาวคันนี้ตอบโจทย์อีกเนาะ แม่เห็นแล้วก็รู้สึกว่าอยากได้เลยนะ ก็ในส่วนของ ความสุขสบายเราแจ้งไปคร่าวๆแล้วนะครับ เป็นมี Cruise Control มีอะไรพร้อม เรามาพูดถึงในเรื่องของสเปครถคันนี้กันนิดนึงครับ รถคันนี้ครับเป็นเครื่องยนต์นะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ขนาด 2,000 ซีซีนะครับ 194 แรงม้านะครับ เครื่องยนต์เป็น 4 สูบ 16 วาล์วเทอร์โบคู่นะครับ พร้อมอินเตอร์คูลเลอร์ รถคันนี้ระบบขับเคลื่อนเป็นระบบขับเคลื่อนล้อหลังนะ โอเค ระบบเบรกเป็นดิสเบรก4ล้อนะครับ ระบบช่วงล่างนะครับ โช้คเป็นแบบสปริงนะครับ ก็ถือว่าสวยครับ ใครสนใจรถคันนี้ติดต่อรถดีอยากขาย 0628242551 0628242551 นะครับ แล้วก็ฝากนิดนึงครับ กดติดตามกดกระดิ่งไว้ เรายังมีรถมือสองสวยๆมาอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ มาแบบนี้เรื่อยๆนะครับ ผมวันนี้ผมโตและน้องอู่รวมถึงสุดหล่อคันนี้ e220d ดีเซลนะครับ ปี รถคันนี้แจ้งไปแล้วปี 16.18 นะครับ เกียร์อัตโนมัตินะครับคันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้ ยังไงเราไปเจอคลิปรถยนต์มือสองคุณภาพคลิปใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ ขอลาแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับผม